สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ โจรหื่นฆ่าโหดแม่เฒ่ากลางไร่มัน เผยหวังขืนใจ แต่เหยื่อฮึดสู้เลยถูกสังหารนะครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ห้าแปด พันตำรวจโทสุดใจพันแสง พนักงานสอบสวนสภ.โขงเจียมนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี รับแจ้งพบศพชายหญิงชรานอนเสียชีวิตนะครับ ในสภาพเปลือยกลางไร่มันสำปะหลัง ตำบลห้วยยาง อำเภอโขงเจียม จึงพร้อมหน่วยกู้ภัยและแพทย์เวรโรงพยาบาลประจำอำเภอโขงเจียมไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบศพหญิงอายุ หกสิบเจ็ด ปีนะครับ ชาวบ้านหมู่บ้าน เกิดเหตุเสียชีวิตลักษณะนอนหงายโดยเสื้อของผู้ตายถูกถลกขึ้นถึงลำคอ ส่วนกางเกงขาสามส่วนถูกถลกมากองที่หัวเข่า ใบหน้าและศีรษะมีบาดแผลถูกทุบด้วยของแข็ง เสียชีวิตมาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ และบริเวณที่พบศพเป็นสวนมันสำปะหลัง มีร่องรอยต้นมันล้มเป็นวงกลมนะครับ ลักษณะมีการต่อสู้ขืนใจในจุดเกิดเหตุ จากการสอบสวนทราบว่าคนตายออกจากบ้านไปดูไร่มันสำปะหลังตั้งแต่เช้าวันที่ สิบ พฤศจิกายน กระทั่งเย็นไม่กลับเข้าบ้านนะครับ ญาติจึงออกตามหากระทั่งเช้ามาพบนอนเป็นศพ อยู่กลางไร่มันครับ โดยมีต้นมันสำปะหลังที่ถูกถอนมาปิดบังอำพรางศพเอาไว้ สันนิษฐานระหว่างคนตายมาดูไร่มันสำปะหลัง คนร้ายเข้ามาบังคับข่มขืน แต่คนตายดิ้นรนต่อสู้ คนร้ายจึงใช้ของแข็งทุบตีที่ใบหน้าจนเสียชีวิต ส่วนจะถูกข่มขืนด้วยหรือไม่ ต้องรอให้แพทย์นิติเวชวิทยาผ่าพิสูจน์ศพ เพื่อยืนยันร่องรอยและสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งนะครับ พร้อมกับส่งชุดสืบสวนลงหาเบาะแสคนร้าย เพื่อจับตัวมาดำเนินคดีต่อไปด้วยนะครับ